ถ้าออกเดทต้องแต่งหน้าไหม เธอบอกแก้มฉันมันซีดไปเสื้อผ้าหน้าผมดูแล้วไม่โอ้โอ จะควงเธอต้องเปลี่ยนให้หมด จุดแสกเกาอกหรือสายเดียว กระโปรงรองเท้าต้องเปรี้ยวให้ถูกใจ ต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ถามใจดีๆ ตกลงรักฉันที่ไหน เล่นมาบงการจนใจฉันเบลอ อย่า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 มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจว่าฉันนะ bye bye เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะ เปลี่ยนใจได้ตามสบาย ไม่รักอย่ารักบอกไว้ ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย ที่เธอทำผมทรงไหนมา ให้ไหลไม่เห็นจะเข้าตา ไม่เคยไปว่าอะไรเธอสักที ก็ฉันเป็นเงี้ยมาตั้งนาน อยากได้สไตล์ที่เหมือนใคร คงต้องไปหาข้างหน้าแล้วละเธอ ต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ถามใจดีๆ ตกลงรักฉันที่ไหน เล่นมาบงการจนใจฉันเบลอ อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไว้ฉันนะ bye bye เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะ เปลี่ยนใจได้ตามสบาย ไม่รักอย่ารักบอกไว้อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไว้ฉันนะ bye bye เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะ เปลี่ยนใจได้ตามสบาย ไม่รักอย่ารักบอกไว้ ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย ต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ถามใจดีๆ ตกลงรักฉันที่ไหน เล่นมาบงการจนใจฉันเบลอ อย่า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 มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจวิชานะ bye bye เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะ เปลี่ยนใจได้ตามสบาย ไม่รักอย่ารักบอกไว้อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจวิชานะ bye bye เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะ เปลี่ยนใจได้ตามสบาย ไม่รักอย่ารักบอกไว้ ฉันไม่ใช่ ตุ๊กตาบลาย